ที่เมื่อคืนได้พูดกันตั้งเป็นปัญหาเป็นประเด็นไว้ว่า สำหรับคนที่มีครอบครัว เขาก็อ้างความห่วงใยครอบครัวนานาประการว่ายังไม่พร้อม ที่จะนิพพาน ยังห่วงสามียังห่วงภรรยายังห่วงลูกห่วงหลานห่วงพ่อแม่พี่น้อง ยังมีตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ ยังหนุ่มยังสาวอยู่ ยังมีเวลาอีกมากมาย แต่บางคนก็บอกว่าแก่แล้ว นิพพานแล้วต้องบวชภายในวันนั้นเดี๋ยวจะบวชแล้วก็ไม่รู้จะอยู่อย่างไรแก่แล้ว ไม่มีใครเลี้ยงดู ก็อ้างกันไปต่างๆนานาไอ้ที่ก็อ้างทั้งหมดล้วนแต่หลงสังขารทั้งนั้น ไอ้ที่อ้างทั้งหมดนั้นล้วนแต่หลงสังขารทั้งนั้น จริงๆแล้ว วิสังขารไม่เกี่ยวกับอะไรเลย ใจที่เป็นวิสังขารไม่เกี่ยวกับอะไรใจที่ไม่เกิดไม่ตายธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายไม่เกี่ยวกับอะไรเลย ไม่เกี่ยวกับสังขารไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับเงื่อนไขอะไรเลย มันเป็นธรรมที่เป็นอมตะ อมตะธาตุอมตะธรรมอยู่แล้วในทุกปัจจุบันขณะ มันมีอยู่แล้วในอดีตก็เป็นปัจจุบันอย่างปัจจุบันในอดีตก็เป็นอย่างนี้ปัจจุบันในปัจจุบันนี้ก็อย่างนี้ปัจจุบันในอนาคตก็เป็นอย่างนี้คือธรรมไม่มีกาลเวลา เพราะเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏมันจึงไม่มีกาลเวลาไม่มีเงื่อนไข มันไร้การปรุงแต่งไร้ตัวตนรูปลักษณ์ แต่เราไปสร้างเงื่อนไขกันต่างๆนานามาปิดบังมันหมด ด้วยความหลงไปกับความปรุงแต่ง ที่เมื่อคืนเราพูดกันไว้แล้วทิ้งท้ายว่า อย่างคนที่เขามีครอบครัวเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีสิ่งที่เขาห่วงใยเนี่ย เขาก็มีเงื่อนไขกันต่างๆนานายังไม่พร้อมจะนิพพาน แต่แท้จริงเนี่ยนิพพานธาตุหรือใจบริสุทธิ์ใจแท้มันเป็นง่อนอยู่แล้วอย่างนั้นเป็นจึงชื่อได้ชื่อว่าอมตะธาตุอมตะธรรม ไม่เคยเกิดดับไม่เคยหายไปไหนมันเป็นอยู่แล้วคือใจเราทุกคนแต่เราเอาเงื่อนไขสังขารปรุงแต่งในใจมามามาปรุงแต่งไว้ในใจมาบังมันหมด อย่างคนที่มีข้ออ้างมีครอบครัวมีข้ออ้างก็พอจะอ้างกันได้ แต่ก็ฟังไม่ขึ้นสำหรับพระนิพพานเพราะมันเป็นธรรมที่ เหนือสังขารพ้นสังขาร ไม่เกิดไม่ตายไม่แตกไม่ดับ แต่สำหรับคนไม่มีครอบครัวนี่ คนที่เป็นโสดไม่มีครอบครัวหรือเคยเคยเคยมีครอบครัวไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว มีเคยมีสามีไม่มีแล้วเคยมีภรรยาก็ไม่มีแล้วเคยมีลูกก็ไม่ไม่มีลูก ไม่มีแล้ว เพราะว่าตอนมีครอบครัวก็ไม่มีลูก แล้วก็ไม่มีสามีไม่มีภรรยาแล้ว รวมทั้งคนที่เป็นโสด ก็ไม่เข้าใจว่า จะเป็นอวิชชาปัจจยาสักกลาสักกลาปัจจยาวิญญาณัง ก็คือยังสร้างเงื่อนไขอะไรในใจตน ที่เป็นอวิชชามาปิดบัง นิพพานธาตุที่เป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายที่เป็นธรรมแท้อีก ก็อยากรู้เหมือนกันว่า คนโสดอะ รวมทั้งคนที่เคยแต่งงานไม่มีลูกแล้วก็ก็เลยเลิกลากันไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ย จะอ้างเงื่อนไขอะไร ที่ ไม่เป็นนิพพานธาตุในปัจจุบันทั้งที่มันมีอยู่แล้วคือใจเรา แต่ยังไม่ยอมที่จะเป็นใจเราขอ เวลาก่อนขอเวลาก่อน อยากรู้เหมือนกันไอ้ที่ขอเวลา ขอเวลาก่อนยังไม่พร้อมจะนิพพานตอนนี้อ้างอะไร แล้วอ้างก็ไม่ขึ้นด้วยนะ ใช่ไหม จริงไหมไหนใครที่เป็นโสด แล้วเป็นยังไงอ้างอะไรเอา เอ็มชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะชื่อจริงอะไรนะ ฮะ อิงพร อิงพรชื่อจริงที่เล่น
นี่นี้ค่ะ
ฮะ
นี่นี้เจ้าค่ะ
นี่นี้
เจ้าค่ะ
แปลว่าอะไรนี่นี้
ภาษาจีนเจ้าค่ะ
ภาษาจีนแปลว่า
แนวตุ๊กตาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อแนวตุ๊กตางั้นแหละ
เจ้าค่ะ
อโนเนะอะไรเงี้ยนะ
<laughs> นี่นี้ภาษาจีนเจ้าค่ะ
อ้าว นี่นี้ อิงพร ตัวคนเดียว
เจ้าค่ะ
แล้วอิงอะไร
ก็
อิงพร
สร้างเงื่อน
อิงอะไรมีเงื่อนไขอะไรจึงจึงไม่ ใจจึงไม่เป็นใจสังขารเป็นสังขาร
จริงๆก็เป็นธรรมอยู่เจ้าค่ะ มันเป็นธรรมอยู่แล้วเจ้าค่ะ
เออ
ใจ ก็เป็นธรรมดีอยู่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
เป็นใจอยู่แล้วเป็นธรรมอยู่แล้วเออเออ นั่นน่ะสิ
มันแค่ มันยัง มันไม่ใช่ว่าไม่พร้อมนะเจ้าค่ะ แต่มันยัง
มันแค่ตรงนี้นี่สงสัยสงสัยสงสัยมันแค่มันจะไม่ใช่ไม่พร้อมแต่มันแค่มันแค่มันแค่เนี่ย มันแค่อะไรตรงนี้สงสัย อันนี้สำคัญ
อืม บอกบอกไม่ถูกเจ้าค่ะ มันมันยังมีอะไรที่ค้างอยู่เจ้าค่ะ ยังคาอยู่ ก็เมื่อกี้ก็ไปถอนแล้วนะเจ้าค่ะ
<laughs> นี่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 ไอ้ตรงนี้สำคัญมากเลยมันยังมีอะไรค้างอยู่มันคาอยู่
เจ้าค่ะ มันมันพอ
แสดงว่ามันเข้าใจผิดใน ในนิพพานธาตุ ใจอ่ะใจมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ เนี่ยมันไม่มีอะไรค้างอยู่ในใจได้ที่เรารู้สึกว่าอะไรมันค้างอยู่ในใจได้แสดงว่าเป็นความเข้าใจผิดไอ้ที่ค้างได้แสดงว่ามันค้างอยู่ในสัญญา
เจ้าค่ะ
มันค้างอยู่ในสัญญาโอ้ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะเดี๋ยวเมื่อเช้าเนี่ย ครูบา เนี่ยท่านมาเนี่ยครูบาบุญธรรมเนี่ยมาจับเข่าคุยกับหลวงตาตั้งนานไอ้เรื่องเนี้ยที่มันค้างอยู่ในสัญญาเนี่ย แล้วหลงหลงเข้าใจผิดเนี่ยหลงสัญญาว่าเป็นใจหลงจำผิดติดมานานแม้แต่หลวงปู่มั่นเวโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ก็เคยเข้าใจผิดแบบนี้แล้วเขียนไว้ในขันธวิมุตตมังคีธรรมะว่าหลงสัญญาว่าเป็นใจหลงจำผิดติดมานานเนี่ย คือมันค้างอยู่ในสัญญาทุกอย่างมันค้างได้แค่ในสัญญาคือความจำ มันจำแล้วมาคิดปรุงแต่งใหม่ ให้เป็นความเพ้อฝันถึงกันให้เป็นความคิดถึง ถึงกันให้เป็นความทุกข์เป็นความโหยหาซึ่งกันและกัน มันเป็นมันประค้างอยู่ในสัญญา แต่สัญญาเนี่ยมันไม่ได้เป็นใจสัญญาเป็นขันธ์ห้ามันเป็นสิ่งเกิดดับ แต่ใจแท้มันไม่มีอะไรปรากฏ มันไม่มีอะไรปรากฏมันค้างอยู่ในใจไม่ได้แต่พอเราไปหลงว่าสัญญานี่คือใจมันก็เลยมาค้างอยู่ในใจแต่ที่จริงมันค้างไม่ได้แต่เราไปหลงเข้าใจผิดว่าสัญญาเป็นเป็นใจมันก็จริงมันมาค้างอยู่ในสัญญาเราไม่ยังไม่เป็นอัลไซเมอร์มันก็จำได้มันก็จำมนุษย์มาจำมันนี่มาจำนู้น จำคนนั้นมาจำเรื่องราวจำเหตุการณ์แล้วมาค้างไว้มันค้างในสัญญาแต่ไม่ได้ค้างได้จริงๆในสัญญาก็ค้างไม่ได้จริงเพราะสัญญาก็เป็นสิ่งเกิดดับแล้วก็จำนู่นจำนี่จำนั่นจำนี่แต่พอมันจำนั้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆมันก็จำบ่อยๆจำขึ้นมาคิดบ่อยๆ มันไม่ได้ค้างในสัญญาได้รับเพราะสัญญาไม่เที่ยงก็เกิดดับเหมือนกันในที่สุดก็คือ ค้างอยู่ในใจแท้ที่เป็นธรรมเป็นนิพพานธาตุก็ไม่ได้อีกเพราะไม่มีอะไรปรากฏ เดี๋ยวมันเข้าใจผิดว่ามันค้างมีอะไรมาค้างมันยังมีอะไรค้างอยู่มีอะไรค้างคาอยู่มีอะไรค้างคาแค้นเคือง อยู่มันไม่มีมันค้างไม่ได้มันมันเป็นค้างอยู่ในสัญญาหลงสัญญาว่าเป็นใจหลงจำผิดติดมานาน
แต่ว่าสัญญาก็เป็นเจตสิกที่เกิดมากับจิตเราจะไป
มันมันเกิดมาเพราะวิญญาณขันธ์ไม่ได้เกิดเพราะจิต
บัง เจ้า มันมากับวิญญาณขันธ์
มันเกิดเพราะวิญญาณขันธ์ดับเพราะวิญญาณขันธ์
อืม
มันแค่วิญญาณขันธ์ที่รับรู้ทางตาปุ๊บมันมีสัญญาประกอบรับรู้ทางหูทางจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มีสัญญาประกอบ มันเพียงแค่ประกอบกับวิญญาณขันธ์ที่รับรู้เท่านั้นมันไม่ได้มันไม่ได้ติดมากับจิตเดิมแท้
เราห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้อยู่ใช่ไหมเจ้าคะ เพราะตราบใดที่มันยังมีอยู่
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าสัญญาเราห้ามไม่เกิดไม่ได้เพราะว่า มันเกิดอยู่แต่เรามันจะเรียกว่าห้ามก็ไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปบอกห้ามไม่ได้เดี๋ยวพวกเข้าสัญญาพวกที่เป็นเข้าสัญญาเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานที่แปดเขาเขาดับเวทนาสัญญาได้
อืมเจ้าค่ะ
มันดับได้นะสัญญาเวทนาดับได้แต่ไม่พ้นทุกข์นะไม่นิพพาน ขนาดไป ดับสัญญาเวทนาได้แล้วนี่ยังไม่พ้นทุกข์เลยไม่นิพพานเพราะว่าพอออกจาก ไอ้ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานที่แปด คืออธิษฐานจิตอยู่ในนั้นสามวันห้าวันเจ็ดวันไม่หายใจไม่ไม่กินไม่ดื่มไม่ขับถ่ายเลย อยู่ได้เท่าจำนวนที่อธิจำเวลาที่อธิษฐานไว้แต่ออกมาแล้วก็ ไปอบายได้นะ ไปอบายไปไปไปตกนรกได้เพราะว่ายังไม่ได้บรรลุพระโสดาบัน ยกเว้นแต่เป็นพระอรหันต์เข้า ฌานที่แปด เรียกไม่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะนะแต่เรียกว่า พระอรหันต์เนี่ยที่ เข้าฌานที่แปดได้ก็เป็นเนเป็นสัญญาเวทียิตนิโรธ เป็นสัญญาเวทยิตนิโรธคือพระอรหันต์เข้าฌาน แต่ถ้าเป็นปุถุชนเข้าฌานมันจะเป็นโลกียฌาน แต่ถ้าพระอรหันต์เข้าฌานก็เป็นฌานเหมือนกันแน่แต่ผู้เข้าไม่มีตัวตน ไม่รู้สึกว่ามีตัวตนเป็นผู้เข้า มันก็เลย เป็นฌานโดยที่ไม่มีตัวตนไปเสพไปเสวย จึงเป็นฌานที่บริสุทธิ์เป็นฌานที่บริสุทธิ์ ก็เลยกลายเป็นผู้เข้าฌานเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์เลยเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธ ซึ่งพระพุทธเจ้าก่อนดับขันธ์ปรินิพพานก็ เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธเหมือนกัน แต่ในหลวงปู่หลวงปู่มั่นพระโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ท่านว่าสัญญาเวทยิตนิโรธเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่ ที่ท่านเนี่ย เป็นพระอรหันต์เป็นนิพพานตลอดเวลาเนี่ยคือเรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธไม่ใช่เฉพาะเข้าฌานแปด ความที่ไม่มีตัวตนยึดถือสิ่งใดให้เป็นกิเลสและทุกข์อีกต่อไปอันนี้เรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ คือเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธในสภาวะจิตตื่นไม่ได้เข้าฌาน
ตอนนี้ก็จำเป็นสัญญาไปก่อนใช่ไหมเจ้าค่ะ
แล้วอะไรที่ว่า มันไม่ได้เป็นแบบว่าเงื่อนไขที่ยังไม่ได้ผ่านในขณะนี้มันแค่แต่มันมันมันแค่อะไรตรงเนี้ย
ไม่
มันแค่อะไร
มันแค่ยังหลงสังขารเจ้าค่ะ
แค่ยังหลงสังขาร
เจ้าค่ะปรุงแต่งเจ้าค่ะ ทราบว่าเป็นปรุงยังหลงสังขารเป็นเราเป็นขณะขณะเจ้าค่ะ
ก็สังขารเป็นสังขารใจก็เป็นใจถึงแม้จะหลงเนี่ยใจหลงสังขารไม่ได้
แต่มันหลงมาเป็นเราไง หลงมาเป็นหลงยึดมันน่ะเจ้าค่ะ
เออสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ
เจ้าค่ะ
มันต้องเข้าใจอะไรดูก่อนเพราะใจแท้ๆหลงสังขารไม่ได้ เราไม่เข้าใจว่าไอ้ที่หลงสังขารได้มันเป็นสังขารไม่ใช่ใจ แล้วเราก็พยายามจะทำให้ไม่หลงสังขาร ไอ้เราที่พยายามไปไม่หลงสังขารเนี่ยมันเป็นการ หลงเข้าใจผิดหลงสังขารซ้อนสังขารหลงสังขารซ้อนสังขารไปเรื่อยๆตรงนี้สำคัญมากนะที่ที่หลวงตาพูดเนี่ย มันมันไม่ได้สร้างเงื่อนไขที่จะไม่นิพพานในปัจจุบัน แต่มันแค่หลงสังขาร ไอ้เนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด เข้าใจผิดยังไงรู้ไหมเข้าใจผิดว่าเวลาหลงสังขารเนี่ยหลงสังขาร เราหลงเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชาว่าเราหลงสังขารอีกแล้ว เราหลงสังขารอีกแล้วเราหลงสังขารอีกแล้ว เราไม่มีหรอกมันมีแต่สังขารก็เป็นสังขารใจก็เป็นใจ แต่ใจอะมันหลงสังขารไม่ได้เพราะใจอะมันไม่อาจสังขารได้มันหลงสังขารไม่ได้ ไอ้ที่หลงสังขารได้อะมันคือสังขารแต่เราเข้าใจผิดว่า เวลากิริยาแบบเนี้ยพฤติกรรมแบบเนี้ยคือเราหลงสังขาร แต่เราเข้าใจผิดว่าเราอะหลงสังขารแต่เราอะหลงสังขารไม่ได้เพราะ มันไม่มีเราตัวเราของเราสเพธรรมาอนัตตา ไอ้ที่หลงสังขารเนี่ยมันไม่ใช่หลงสังขารแล้วมันคือสังขารสังขารซ้อนสังขาร แต่เราเข้าใจผิดว่าเราอะหลงสังขาร ตอนนี้พอเราเข้าใจผิดหลงสังขารมันก็เลยกลายเป็นหลงไปเรื่อยๆแต่นี้คือเราพยายามไม่ให้เราหลงสังขาร ไอ้เราพยายามที่ไม่ให้เราหลงสังขารแต่เนี้ยมันก็กลายเป็นหลงสังขารใหญ่เลย เพราะมันมีเราหลงว่ามีเรา มีตัวเรา เราก็เลยพยายามให้เราไม่หลงสังขาร เพราะเราพยายามให้เราหลงสังขารก็ยังหลงเข้าใจผิดไปใหญ่อีกว่า ถ้าเราไม่หลงสังขารแล้วเราจะนิพพาน เราจะนิพพานในนิพพานไม่มีเราตอนนี้หลงไปใหญ่เลยเตลิดใหญ่เลย หารู้ไหมว่าไอ้ที่หลงสังขารมันก็ต้องเป็นสังขารสังขารก็เป็นสังขารขณะที่หลงสังขารเนี่ยใจก็ยังเป็นใจอยู่ใจแท้ใจแท้นิพพานอ่ะก็ยังเป็นนิพพานอยู่ ตัวนี้สำคัญมากนะ ขณะที่หลงสังขารเนี่ยไม่ใช่เราหลงสังขารแล้วมันก็คือสังขาร แต่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่เป็นนิพพานก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละแต่เราไม่เข้าใจ เราแต่เราอะ หลงไปเลยว่าเราหลงสังขารแล้วลืมใจไปเลย ว่าใจแท้บริสุทธิ์ที่เป็นนิพพานก็คงยังเป็นนิพพานอยู่ เอ้าตอนเนี้ยพอไปหลงว่าเราหลงสังขารเราก็พยายามจะให้เราอะไม่หลงสังขาร พยายามให้เราไม่หลงสังขารตอนเนี้ย มันยิ่งหลงสังขารใหญ่เลยเพราะว่าอะไรก็เราไม่มีไม่มีเราสเพธรรมานัตตาธรรมทั้งมวลไม่มีเราไม่มีตัวเราของเราเราไม่จะพยายามให้เราไม่หลงสังขารตอนนี้ก็ยังมีหลงสังขาร แล้วเราก็คาดหมายว่าถ้าเราไม่หลงสังขารเราจะนิพพานนิพพานน่ะมันก็มีมันอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วคือใจบริสุทธิ์ใจแท้ แต่เราอ่ะจะกลับว่า เราจะไปเป็นเจ้าของนิพพาน ไอ้เราเราเราที่จะถ้าเราไม่หลงสังขารเราจะเป็นนิพพานมันก็สังขารขอให้เห็นแค่เนี้ยรู้จักใจ อย่างนี้ว่ามันเป็นสังขารทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ใจหรอก ใจมันก็เลยเป็นใจสังขารก็เป็นสังขารไม่เห็นด้วยใจรู้ได้ใจรู้ได้ญาณวิมุตติญาณทัศนะนี่มันสังขารทั้งนั้นแน่มันเห็นได้ใจรู้ได้ใจ สุดท้ายมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบ เงียบเชียบไปหมดเลย ไม่เห็นว่าต้องใครต้องหลงสังขาร ไม่เห็นใครว่าไม่เห็นว่าประโยชน์อันใดที่เราจะต้องไม่หลงสังขาร ใจมันก็เงียบไปเลย จะหลงหรือไม่หลงก็ช่างแม่งไม่เกี่ยวกับใจเว้ย ก็จบไปเลย เพราะไอ้ที่หลงก็สังขารทั้งนั้นไม่ใช่ใจ ไม่มีตัวเราหลงสังขาร ไอ้พยายามไม่หลงสังขาร มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับใจความพยายามเช่นนั้นมันก็เป็นสังขาร ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราที่ พยายามจะทำให้ไม่หลงสังขารเพราะไม่มีตัวเรา เพราะฉะนั้นจะหลงสังขารไม่หลงสังขาร พยายามให้ไม่หลงสังขารก็ไม่ได้เกี่ยวกับใจเลยใจพยายามไม่ให้หลงสังขารก็ไม่ได้ใจแท้ๆจะหลงสังขารก็ไม่ได้ใจก็คงเป็นใจเรื่อยไป ท่านจึงบอกว่า ในขณะที่เป็นอวิชชาอยู่ ก็ไม่ใช่ว่า ใจแท้ที่เป็นพุทธะเนี่ย จะหายไป แล้วตอนตรัสรู้เนี่ย ใจแท้ที่เป็นพุทธะที่จะเพิ่งโผล่ขึ้นมาถึงจะเกิดขึ้นมา มันไม่ต้องไม่ได้หายไปแล้วไม่ได้เกิดขึ้นมา ใจแท้ที่เป็นพุทธะเป็นอมตะอมตะธาตุอมตะธรรมคงเป็นเช่นนั้นตลอดไปมันไม่เกี่ยวกับอวิชชาหรือวิชาเลยแต่ตอนเป็นอวิชชาเนี่ยมันยังไม่ มันยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแน่ มันก็หลงมันก็ไม่ไม่เข้าใจแต่ไม่มีใครหลงใจไม่หลงได้หรอกใจมันก็คงเป็นนิพพานแต่ความไม่เข้าใจอยู่นั่นแน่ไม่เข้าใจก็ยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแน่ ไม่เข้าใจถึงใจอยู่นั่นแน่ พอเข้าใจเสร็จแล้วมันไอ้ความไม่เข้าใจอ่ะเป็นอวิชชามันก็หายมันไปเองกลายมาเป็นความเข้าใจมาเป็นวิชา แต่พอเป็นวิชาแล้ว เออกระใจมันก็มีอยู่นี่หว่า มันไม่ใช่ว่าต้องไปหาใจที่ไหนใจแท้ซึ่งเป็นพุทธะหรือนิพพานน่ะไม่ได้หายไปไหนนี่หว่าอ้าว ก็ใจแท้เป็นอยู่เนี่ย อ๋อไอตอนมาเป็นวิชาเข้าใจอ่ะ มันก็เลยรู้ว่าใจแท้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แน่ไม่ได้หายไปไหนดังนั้นตอนที่ยังโง่อยู่อวิชชาไปยึดนั่นเนี่ยไอ้ใจแท้ก็ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่วิชามันเกิดขึ้นมามันทำให้อวิชชาหายไปแต่ทั้งอวิชชาและวิชาไม่ได้มีอยู่ในใจแท้ เพราะใจแท้มันไม่ต้องการอวิชชาเรื่องวิชามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่ใช่พอฉลาดแล้วเป็นวิชาแล้วใจแท้เพิ่งจะโผล่ ตอนเป็นอวิชชาใจแท้หายไปดังนั้นใจแท้หรือพุทธะหรือนิพพานไม่ต้องการอวิชชาหรือวิชา แต่พอมาเป็นอวิชชามันเลยไม่ได้พบใจแท้ พอเป็นวิชาแล้วมันพบใจแท้แต่ในใจแท้ที่เป็นพุทธะหรือนิพพานไม่มีทั้งอวิชชาและวิชาเพียงแต่ว่าตอนเป็นอวิชชาอยู่มันไม่พบใจแท้ แต่พอมันเป็นวิชาพอมีสว่างโผล่ขึ้นมาเลยพบอ๋อใจแท้อยู่ตรงนี้นี่หว่าอีตอนมืดอยู่มองไม่เห็นเว้ย เราพูดเร็วเกินไปป่ะ หลายคนตามไม่ทันเรา เหมือนกับว่า เรายังต้องการความเข้าใจอีกนิดนึง มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังต้องการความเข้าใจอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง มันเหมือนข้างในใจมันยังอื้ออื้อ ตื้อตื้อตึงตึงเนืดเนืด ใช่ไหม มันยังต้องการความเข้าใจ มันเป็นเพราะว่าเรายังมีความเห็นผิดติดอยู่มันความจริงไม่ติดอยู่กับอะไรหรอก แต่เพราะยังมีความเห็นผิดอยู่ว่า มันเหลืออีกนิดนึง ใจเรามัน นิดนึงใจเราก็จะเป็นจริง อีกนิดนึงใจของเราก็จะเป็นจริง มันมีเราเข้าผสมอยู่ในนั้น มันมีเราเข้าไปมีส่วนได้เสีย มันไม่ได้เป็นธรรมแท้ๆแต่มีเราเข้าไปในส่วนนั้นเสียว่าเราต้องการความเข้าใจอีกนิดนึง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไม่เข้าใจอะไร แต่เรายังต้องการความเข้าใจอีกนิดหนึ่งแล้วเราก็จะ เป็นจริง เป็นเพราะว่าไม่เข้าใจว่ามันไม่มีเรา แต่มันเข้าใจผิดว่ามีเรามีตัวเรา มีจิตของเรามีใจของเรา ที่จะต้องเป็นจริงให้ได้ คือยังมีเราที่ไปช่วยมันให้เป็นจริงให้ได้ เพราะความรักความยึดถือในจิตเดิมแท้ ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรามาตั้งแต่แรก มาเลยอดไม่ได้ที่จะช่วยตัวเราหรือช่วยจิตของเรา ให้เป็นนิพพานจริง ในปัจจุบัน ไอ้ตรงเนี้ยยากปากคอกมากเลยนิดเดียว ไอ้นิดเดียวนี่แหละที่ผิด ผิดก็คือเข้าใจผิดไม่ได้มีใครเดินไม่ใช่ใครผิดเข้าใจผิด ว่ามีเราจะต้องช่วยตัวเรา ช่วยจิตของเราให้นิพพาน เหมือนกับว่า มันต้องการความเข้าใจอีกนิดนึง อีกนิดนึงเราก็จะนิพพานแหละ ใช่ไหม